สวัสดีครับ พบกับเก่งหลังเกม สรุปประเด็น SET วันนี้วันที่ สอง เมษายน ปี สองพันยี่สิบสี่ นะครับ ผมนิคกิจ นักกลยุทธ์การลงทุนบริษัทหลักทรัพย์กรุงศรีพัฒนสินนะครับ ภาพของ SET Index นะครับ วันนี้เนี่ยเป็นวันที่ สอง ของเดือนเมษายนนะครับ ปิดลบเล็กน้อยนะครับ ประมาณ ศูนย์จุดสามสี่ จุดนะครับ ปิดตลาดที่ หนึ่งพันสามร้อยเจ็ดสิบเก้าจุดหนึ่ง จุดนะครับ มูลค่าการซื้อขายวันนี้เนี่ยอยู่ที่ สามจุดสี่ หมื่นล้านบาทนะ ถือว่าดีขึ้นจากเมื่อวานนะ แต่ถือว่าน้อยกว่าสัปดาห์ก่อนหน้า ซึ่งเทรดเฉลี่ยประมาณ สี่หมื่น ล้านนะครับ มาดูในฝั่งของจำนวนหุ้นที่ปรับเพิ่มขึ้นนะครับ วันนี้มีเพียง สองร้อยหก บริษัทนะครับ ซึ่งน้อยกว่าจำนวนหุ้นที่ปรับลงนะ วันนี้เนี่ยมากถึง สองร้อยสี่สิบห้า บริษัทนะครับ sector ที่หนุนดัชนีนะครับ วันนี้เนี่ยคือกลุ่มพลังงานนะครับ ไล่เรียงตั้งแต่ ปตท ปตทสผ แล้วก็ตัวไทยออยล์นะครับ ถัดมาจะเป็นกลุ่มอิเล็กทรอนิกส์นำโดยตัวเดลต้า ถัดมาเป็นกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ อย่างเช่น ไอ วี แอล พี ที จี ซี นะครับ ส่วนกลุ่มที่กดดัชนีนะครับ วันนี้เนี่ยคือกลุ่มค้าปลีกนะ นำโดยตัว CPAXT CPALL นะครับ กลุ่มธนาคารอย่างเช่น เค ที บี KBank นะครับ โดยหุ้นที่เคลื่อนไหวโดดเด่นนะครับ ขึ้นแรงลงแรง หรือว่ามี volume โดดเด่นนะครับ กลุ่มที่หนึ่งนะครับ คือกลุ่มค้าปลีกนะครับ วันนี้นำโดยตัว CPAXT นะครับ ลบไป หนึ่งจุดหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ CPALL ลบไป ศูนย์จุดเก้าสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มค้าปลีกนะฮะ ปรับลงเพราะว่า หนึ่งเลยก็คือความกังวลนะครับ ว่าภาพของกำไร quarter หนึ่งนะครับ มีโอกาสที่จะโตต่ำกว่าที่ตลาดคาดนะฮะ ซึ่งส่วนหนึ่งเนี่ยก็มาจากกลุ่มค้าส่งนะ ซึ่งรายงานตัว Same Store Sales Growth เดือนมีนาเนี่ยออกมาเนี่ยถือว่าภาพถือว่าโตช้านะ หลักๆเลยคือถูกกดดันจากราคาหมูที่อ่อนตัวลงนะครับ ผสานกับช่วงสั้นเนี่ยนะครับ มี cost overrun จากศูนย์กระจายสินค้าแห่งใหม่ที่วังน้อยนะครับ อย่างไรก็ตามนะครับ การฟื้นตัวของธุรกิจโลตัสเนี่ยนะครับ ยังทำได้ดีนะครับ ซึ่งถ้าเกิดมาดูเนี่ย Same Store Sales Growth เนี่ยบวกถึง เจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ ผสานกับ margin ที่ยังดีอยู่นะครับ ดังนั้นนะครับ เราคาดว่ากำไรปกติในช่วง quarter หนึ่งทั้ง CPAXT และ CPALL เนี่ยจะยังเติบโตโดดเด่น year on year นะครับ ซึ่งถือว่าเด่นกว่ากลุ่มนะครับคำแนะนำนะครับ เรายังแนะนำทยอยสะสมทั้งตัว CPAXT และ CPALL นะครับ ยังเป็น top pick ถัดมานะครับ ถ้าเกิดมาดูในส่วนของกลุ่มนะครับ ที่อิงภาพของการภาคการผลิตที่ฟื้นตัวนะครับ วันนี้เนี่ย ไอ วี แอล บวก หนึ่งจุดสองเปอร์เซ็นต์ นะครับ พี ที จี ซี บวก หนึ่งจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอส ซี จี พี บวก สองจุดห้าหกเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ตัว ที ยู เนี่ยบวกถึง ศูนย์จุดหกแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับ สองกลุ่มเนี่ยนะครับ เป็นกลุ่มที่ได้ประโยชน์จากภาพของเศรษฐกิจจีนที่ฟื้นนะครับ หลังจากที่มีการรายงานตัวเลข พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตออกมาดี และก็ยืนเหนือ ห้าสิบ จุดนะครับ ประสานกับตัว พี เอ็ม ไอ ภาคการผลิตของสหรัฐนะครับ เมื่อคืนนี้เนี่ยนะครับ ไอ เอส เอ็ม Manufacturing เดือนมีนาของสหรัฐเนี่ยปรับตัวเพิ่มขึ้นสูงกว่าคาดนะครับ และเป็นการกลับมายืนเหนือ ห้าสิบ จุดได้อีกครั้งหนึ่งนะครับ ในรอบ สิบเจ็ด เดือน ซึ่งตรงนี้เนี่ยนะครับเป็นภาพบวกกับในส่วนของกลุ่มปิโตรเคมีนะครับ แล้วในฝั่งของตัวส่งออกอย่าง ที ยู นะ อย่าง ที ยู เนี่ยเขามีสัดส่วนรายได้ ในสหรัฐเนี่ยคิดเป็นประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับเลยเป็นที่มานะครับว่าเราเนี่ยยังคงคำแนะนำในส่วนของการลงทุนทั้งในฝั่งของตัว ที ยู นะครับ Target Price อยู่ที่ สิบเจ็ดจุดห้า บาทนะครับ อ่าแล้วก็อีกตัวหนึ่งจะเป็นในส่วนของตัว ไอ วี แอล นะครับ Target Price หรือราคาเป้าหมายเนี่ยอยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า บาท ถัดมานะครับถ้าเกิดมาดูเนี่ยกลุ่มที่ทำธุรกิจอิงกับ Crypto Currency นะครับ เจ ที เอส ลบไป แปดจุดเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะครับ เอ็กซ์ พี จี ลบไป สองจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ ซิก้า ลบไป หนึ่งจุดสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เนี่ยหุ้นที่อิงกับ Crypto Currency เนี่ยปรับลงต่อเนื่องเป็นวันที่สองนะครับแรงกดดันเนี่ยนะครับก็คือมาจากราคา Bitcoin นะครับที่ติดลบไป สี่จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ในวันนี้นะครับตอนนี้เนี่ย Bitcoin ถ้าเกิดเปิดกราฟดูเนี่ยนะครับเทรดอยู่โซนบริเวณ หกจุดหกสอง หมื่นเหรียญนะครับตรงนี้เนี่ยถือว่าเป็นขาลงนะเขาลงมาสองวันแล้วนะครับเราประเมินนะครับว่าแนวรับถัดไปเนี่ยจะอยู่โซนบริเวณ หกหมื่นสี่พัน เหรียญนะครับกับ หกหมื่นสองพัน เหรียญนะครับแต่ถ้าเกิดหลุดนะครับตรงจุด หกหมื่นเก้าร้อย เหรียญเนี่ยนะครับเรามองว่ามีโอกาสที่ตัว Crypto Currency หรือ Bitcoin เนี่ยจะเป็นขาลงนะครับทำให้คำแนะนำในส่วนของการ trading หุ้นในกลุ่มนี้หรือว่าตัว Crypto Currency อย่าง Bitcoin เนี่ยต้องระมัดระวังการลงทุนนะครับแล้ววางจุด stop loss ให้ชัดเจนนะครับซึ่งถามว่าในเดือนเมษายนเนี่ยนะครับเราจะเจอปรากฏการณ์ Bitcoin halving นะครับเราเคยเปิดเผยสถิตินะครับเราไปทำ stat มาให้ดูนะครับช่วงที่เกิด Bitcoin halving สามรอบล่าสุดนะครับก็คือรอบ ยี่สิบแปด พฤศจิกายนปี สองพันสิบสอง นะครับรอบ เก้า กรกฎาคมปี สองพันสิบหก นะครับแล้วก็รอบ สิบเอ็ด พฤษภาคมปี สองพันยี่สิบ เนี่ย ในสามรอบล่าสุดเนี่ยนะครับพบว่า ห้า วันหลังจากเกิด Bitcoin halving เนี่ย ราคา Bitcoin ยังคงวิ่งต่อนะเฉลี่ยประมาณ สี่จุดหกเปอร์เซ็นต์ ส่วน สิบห้า วันหลังเกิด Bitcoin halving ในช่วง สาม ปีที่ผ่านมาเนี่ยผลตอบแทนเนี่ยนะครับบวกประมาณ ห้าจุดสามเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็ หก เดือนหลังจากนั้นเนี่ยนะครับผลตอบแทนเนี่ยปรับเพิ่มขึ้น สามร้อยห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับก็ต้องมาดูกันว่าปีนี้จะเป็นยังไงนะครับแต่จุดสำคัญคือ stop loss นะครับถัดมานะครับมาดูในฝั่งของหุ้นในกลุ่มพลังงานต้นน้ำนะครับไทยออยล์นะวันนี้บวก หนึ่งจุดเจ็ดสองเปอร์เซ็นต์ ปตท.สผ.บวก หนึ่งจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับวันนี้เนี่ยนะครับแรงหนุนในส่วนของกลุ่มพลังงานต้นน้ำเนี่ยมาจากภาพของราคาน้ำมันดิบเบรนท์นะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นต่อเนื่องนะครับซึ่งล่าสุดเนี่ยทำนิวไฮในรอบหกเดือนเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับปรับตัวเพิ่มขึ้นประมาณ ศูนย์จุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับปิดตลาดที่ แปดสิบเจ็ดจุดสี่สอง เหรียญนะครับประกอบกับถ้าเกิดมาดูค่าการกลั่นนะครับวันนี้เนี่ยบวกขึ้นมา สามจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับกลยุทธ์นะครับเรายังแนะนำซื้อตัวไทยออยล์นะครับ target price อยู่ที่ ยี่สิบหกจุดห้า บาทนะครับในเชิงเทคนิคเนี่ยถ้าเกิดผ่านแนวต้านโซน หกสิบ บาทขึ้นไปได้เนี่ยมีโอกาสที่จะเป็นภาพของการปรับเพิ่มขึ้นได้ต่อนะครับถัดมานะครับมาดูกลุ่มโรงไฟฟ้านะครับกราฟลบ หนึ่งจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์ จี พี เอส ซี ลบ ศูนย์จุดเก้าห้าเปอร์เซ็นต์ บิ๊กกิมนะครับลบไป ศูนย์ ศูนย์จุดเก้าหนึ่งเปอร์เซ็นต์ นะครับ กลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยวันนี้เนี่ยมีแรงกดดันนะครับประมาณสองเรื่องสำคัญนะครับเรื่องแรกก็คือเงินบาทนะครับกลับมาอ่อนค่าต่อนะครับซึ่งบาทที่อ่อนเนี่ยนะครับตอนนี้เนี่ยขึ้นมาเทรดโซนบริเวณ สามสิบหกจุดหก บาทนะซึ่งเป็นระดับการอ่อนค่ามากที่สุดนะครับในรอบห้าเดือนนะครับอันนี้ก็จะเป็นปัจจัยกดดันในฝั่งของตัวผลประกอบการนะครับเรื่องที่สองนะครับก็คือภาพของตัวบอนด์ยิลด์สหรัฐนะครับเมื่อคืนนี้เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นค่อนข้างจะแรงนะครับหลังจากที่ตัวเลข พี เอ็ม ไอ ของสหรัฐเนี่ยออกมาค่อนข้างจะแข็งแกร่งนะครับ ตัวสิบปีของสหรัฐเนี่ยนะครับปรับเพิ่มขึ้นมาถึง สิบสาม basis point นะครับตรงนี้เลยเป็นที่มาทำให้ภาพของบอนด์ยิลด์บ้านเราเนี่ยก็ขยับขึ้นตามนะครับแต่อย่างไรก็ตามนะครับ มุมมองของฝ่ายวิจัยกรุงศรีธนสินเนี่ยนะครับเรายังมองเหมือนเดิมนะครับว่าภาพระยะกลางถึงยาวเนี่ยนะครับเงินบาทเรายังมองทิศทางเป็นแข็งค่าบอนด์ยิลด์เรายังมองเป็นขาลงนะครับทำให้ราคาหุ้นกลุ่มโรงไฟฟ้าเนี่ยนะครับที่ปรับฐานลงมาเนี่ยมองเป็นจังหวะทยอยสะสมนะครับแนะนำนะครับเน้นลงทุนไปที่ตัว กัลฟ์ นะครับ target price อยู่ที่ สี่สิบห้าจุดห้า บาทถัดมาจะเป็นตัว จี พี เอส ซี นะครับ target price อยู่ที่ หกสิบห้า บาท ถัดมานะครับถ้าเกิดมาดูวันนี้เนี่ยตัว ดี อาร์ ของตัวค่ายแปดสิบนะครับก็คือ Xiaomi แปดสิบ นะครับวันนี้เนี่ยราคาหุ้นเนี่ยปรับเพิ่มขึ้นมา ศูนย์จุดหกห้าเปอร์เซ็นต์ นะครับ ในส่วนของตัว ดี อาร์ Xiaomi เนี่ยปรับเพิ่มขึ้นตามราคาหุ้น Xiaomi นะครับวันนี้เนี่ยขึ้นมา แปดจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะครับหลังจากที่ทางบริษัทเนี่ยนะครับมีการเปิดตัวพร้อมประกาศราคารถรุ่นแรกของตัว Xiaomi นะครับชื่อรุ่นก็คือ เอช ยู เจ็ด นะครับผมมีโอกาสเข้าไปดูรายละเอียดทั้งรูปลักษณ์ภายนอกของรถนะครับรุ่นนี้เนี่ยนะครับค่อนข้างจะน่าสนใจพอสมควรนะครับเพราะว่าถ้าเกิดดูรูปลักษณ์ภายนอกเนี่ยนะครับค่อนคล้ายค่อนข้างจะคล้ายกับตัว Porsche เลยนะครับ ก็เลยเป็นที่มานะครับด้วยภาพของตัวรถตรงนี้ที่รูปทรงค่อนข้างจะสปอร์ตนะครับแถมราคาเริ่มต้นเนี่ยอยู่ที่ สองจุดหนึ่งห้า แสนหยวนนะครับคิดเป็นเงินบาทเนี่ยตกประมาณ หนึ่งจุดหนึ่ง ล้านบาทนะครับ ก็พอราคาเปิดตัวออกมาค่อนข้างจะดีเนี่ยเรียกได้ว่าสามารถที่จะเรียกเสียงฮือฮาเป็นอย่างมากนะครับหลังจากที่ มีการเปิดจองนะครับภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงเนี่ยทำยอดจองได้ถึง แปดหมื่นแปดพันแปดร้อยเก้าสิบแปด คันนะครับก็สามารถไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะครับวันนี้นะครับ เก่งหลังเกมนะครับมีประมาณนี้ครับสวัสดีครับ